สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมในวันที่ฝนตก อยู่แถวไหนกันบ้างครับฝนตกกันไหมที่บ้านสวนของผมฝนตกมาตั้งแต่เช้ายันตอนนี้เลยนะครับแต่มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าโปรยปลายมานะฮะแต่ไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็หายไปอาจจะมีแดดแทรกมาบ้างนิดนึงไม่เยอะนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงเรียกว่ามีฝนโปรยปลายอยู่หน่อยๆบ้างนะครับบรรยากาศถือว่าดีนะครับคงเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วหรือเปล่าเนาะพยากรณ์บอกแบบนั้นนะครับเดี๋ยว 2-3 วันข้างหน้าลมหนาวก็จะมาเยือนนะครับอาจจะเป็นลมหนาวส่งสัญญาณนะครับหนาวแรกของปีว่าอย่างนั้นนะครับวันนี้นะครับหยิบยกเรื่องราวของ KTM มาเล่านะฮะสุดสัปดาห์นี้ยังไม่มีเกมการแข่งขันนะครับผมลืมเลยบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเผื่อบางท่านสอบถามมาว่าเราโปรแกรมตารางเวลาแข่งขันไม่ลง <laughs> ต้องดูหน่อยนะครับว่ามันมีหรือไม่มีนะมันไม่มีก็ไม่ลงแต่จะมีฟอร์มูล่าวันนะ2 ทุ่มก็จะเป็นรอบ qualify sprint หรือว่า sprint shootout นะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งก็จะเป็นรอบการแข่งขัน sprint สำหรับลูเซลกาตา F1 นะครับใน race ใน รอบนี้กันเนาะนะครับทาง beIN Sports 1รับหน้าที่ถ่ายทอดสดครับใครเป็นแฟน F1 ก็ไปชมกันได้ กลับมาที่เรื่องราวของ MotoGP นะครับวันนี้จะโฟกัสไปที่ การเปลี่ยนแปลง line-up นักแข่งครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของ KTM ซึ่ง ก็เขียนเป็นบทความวิเคราะห์ให้อ่านให้อะไรไปแล้วล่ะแต่มั่นใจนะฮะว่าเพื่อนๆบางท่านก็ไม่สะดวกอ่านนะครับมันตัวเล็กมันอ่านยากมันอะไรอย่างเงี้ยฟังเล่าแบบนี้เพลินๆจะดีกว่านะครับจัดให้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนั่นแหละนะครับสำหรับ line-up ของ Gas Gas ข่าวลือก็พลิกไปพลิกมาหลายตลบนะครับสื่อต่างประเทศหลายๆเจ้าบางเจ้าก็ทายถูกบางเจ้าก็ทายผิด นั่นก็คือเป็นเรื่องธรรมดานะครับกับ <coughs> การเล่นข่าวเล่นอะไรกันออกมา กลายเป็นว่า2คนจากทีมโรงงานก็อยู่รอดปลอดภัยนะแจ็คมิลเลอร์นะครับที่บอกว่าไม่น่าจะไหวไม่น่าจะรอดหรือเปล่า สุดท้ายก็นะครับ ทาง KTM ก็ยังคงให้เขาอยู่คู่กับแบรดบินเดอร์เหมือนเดิมเพราะว่าสัญญาก็ยังคงอยู่นี่ถูกป่ะ นะก่อนหน้านั้นอาจจะมีข่าว อะไรที่ไม่ค่อยดีนักกับนักแข่งชาวออสซี่คนนี้แต่กลายเป็นผู้ที่จะต้องเดินจากไปก็คือนักแข่งจอมเก๋าที่สุดในทีมนั่นก็คือ Pol Espargaro ครับ นักแข่งหมายเลข 44 นะครับนักแข่งวัย 32 ปีเนี่ยก็นะครับ จะต้องแม้ว่าจะมีสัญญาอยู่นะครับก็จะต้องหลีกทางให้กับรุ่นน้อง ก็คือเขาจะเปโดร อคอสตาเนี่ยขึ้นมาซึ่งพวกเราก็ทราบกันดี มาเนิ่นนานนะครับเป็นเดือนกว่า 2 เดือนแล้วใช่ไหมฮะรู้ว่าได้ขึ้นมาแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนยังไงสุดท้ายก็เลือกที่จะเอามาไว้ที่แก๊สแก๊สก็มาจับคู่กับอดีตเพื่อนร่วมทีมที่เคยอยู่ด้วยกันมาในช่วงปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือออกุสโต เฟอร์นันเดส 37 เจอ 37 ครับงานนี้เปโดรจะไปใช้เบอร์เลขประจำตัวเบอร์ไหนนะครับต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าไม่สามารถใช้ 37 ได้นะแม้ว่าเจ้าตัวอยากจะใช้นะครับเพราะว่าต้องให้คนที่อยู่ก่อนเขาใช้สิทธิ์คนที่ขึ้นมาก่อนเนี่ยนะครับได้ใช้เบอร์นั้นนะครับ <coughs> ตัดสินใจนะครับที่จะเอา Pol Espargaro ออกไปเนี่ย อาจจะมีบางคนมองว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยครับมันดูเหมือนค่ายส้มเขาใจร้ายใจดำเกินไปไหม นะฮะ ทั้งที่สัญญาของ Pol Espargaro มีนะฮะ สัญญานี่มีคือในบรรดา4คนเนี่ยคนที่ เรียกว่าจะต้องต่อสัญญาใหม่คือมีแค่คนเดียวนะครับก็คือออกุสโต เฟอร์นันเดสเพราะว่าสัญญาเขาแค่ปีเดียวแต่3คนที่เหลือทั้งแบรดบินเดอร์ก็ต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มขึ้นไปอีก2ปีแล้วแจ็คมิลเลอร์ก็ยังเหลืออีกปีหน้า Pol Espargaro ก็ยังเหลืออีกปีหน้าแต่ทำไมโปเขาถึงจะต้องได้หลีกทางได้ออกไปตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันไม่แฟร์ไม่ค่อยยุติธรรมกับนักแข่งหมายเลข44คนนี้สักเท่าไหร่นะ นะครับจะมองมุมนั้นก็คือถูกต้องนะครับจะมองมุมนั้นนะแต่ เขาก็ คุยกันจะบอกว่าเป็นการจากกันด้วยดีมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ ถ้าจากกันด้วยดีคือกรณีของเรปโซฮอนด้ากับมาร์คมาร์เกซฮะ อันนั้นก็คือมาร์คเนี่ยย้ายออกไปซึ่งอาจจะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่เราก็ทราบกันดีแล้วว่าคงไปเกรซินี่ของดูคาติเนี่ยนั่นก็คือจาก Honda ไปดูคาติจากอีกค่ายไปอีกค่ายจากอีกทีมไปอีกทีม แต่ของ Pol Espargaro เนี่ย คือถูกนะครับเปลี่ยนแปลงบทบาทใช้คำนี้จะตรงกับเรื่องราวมากที่สุดแล้วนะก็คือจากการเป็นนักแข่ง full time ในฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้า จะถูกเปลี่ยนแปลงบทบาทให้ไปทำงานในส่วนของ นักขับทดสอบของ Test Rider Test Rider ของ KTM นี่มีเยอะเหลือเกินนะฮะถ้าจะเอา Pol Espargaro เข้าไปอีกเนี่ย ก็มีที่เป็นตัวหลักๆตัวยืนก็คือพี่จิ๋วของเรานะครับแดนนี่เปโดรซา แล้วก็ มีมิก้าคาริโอแต่คนนี้บาดเจ็บแล้วก็อายุมากแล้วนะครับหลังๆมานะอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว แล้วก็มีน้องใหม่นะครับที่โผล่เข้ามานั่นก็คือโจนาสโฟเกอร์หมายเลข 94นะครับ KTM แล้วมีใครอีกคนหนึ่งนะนี่มีนี่แหละครับแล้วก็จะเพิ่ม Pol Espargaro เข้าไปอีก ก็ถือว่าตรงนั้นแล้วที่สำคัญนะครับมันไม่ได้ว่ามีแต่เพียงตรงนี้นะครับหน้าที่ที่เขาจะเข้าไป รับการเปลี่ยนแปลงในตรงนี้เนี่ย คือเขาจะมีโอกาสได้สิทธิ์ wild card ซึ่งมันเป็น wild card ที่ เป็นพิเศษ มันเป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดที่ทางผู้จัดทางดอน่าเนี่ยนะฮะเขาเพิ่งจะออกมาล่าสุด ในปีนี้ ปกติเนี่ย wild card เขา ออกรายละเอียดให้ดูแล้วใช่ไหมครับเราเคยคุยกันไปหลายรอบแล้วว่าปีหน้าเขาจะให้แค่3ใช่ไหมเขาจะให้แค่คนหนึ่งเนี่ยใน1ฤดูกาลเนี่ยนะครับ22 สนามในปีหน้าเนี่ยเขาจะให้ลง wild card แค่คนละ3ครั้ง แต่ทำไมมันถึงเป็น6เป็นอะไรได้ ทำไมมันมีแพ็กเกจเสริมแพ็กเกจพิเศษออกมาในแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในวิธีในช่องทางการแก้ปัญหาช่วย KTM เพราะมันผิดร่องผิดรอยผิดสูตรตั้งแต่แรกไงมันถึงได้มีการเปลี่ยนแปลงในแบบนี้ไงเพราะว่า ตอนแรกมันไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ไง ก็คือ KTM เขา ก็มีนักแข่งเนี่ยทั้งหมดอยู่5คนใช่ไหมที่เขาจะดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยก็2คนนะครับแจ็คมิลเลอร์กับแบทเนี่ยอยู่โรงงาน แล้วก็2คนจากแกสแกส Pol Espargaro แล้วก็ออกุสโตเฟอร์นันเดสแล้วก็น้องใหม่1คนนะครับเปโดรกอสตาเป็น5เนี่ยเขาไม่อยากจะเสียใครไปอยู่แล้วเขาไม่เอาใครออกนั่นก็คือความตั้งใจ อันแน่วแน่ของ KTM แล้วเขาก็ทำจริงๆนะ เขาก็พยายามที่จะเจรจาคุยต่อรองกับทางดอน่านะฮะ ว่าขอเพิ่มทีมได้ไหมอ่ะดูคติยังมี4เลยพวกเราขอมีสัก3ทีมได้ไหม ดอน่าบอกไม่ได้นะครับไม่ได้มันเยอะเกินไปแล้วแผนของเราก็คือจะมีนักแข่งแค่22คนเท่านั้นในปีหน้า เอางี้สิคุณก็ไปหาเทคนะครับเอาทีมที่มันมีอยู่ใน MotoGP ในตอนนี้ดิ ทาง KTM ก็ไปติดต่อทุกทีม3ทีมนะครับที่ ตอนนั้นก็เรายังไม่รู้ว่าสัญญามันเป็นยังไงใช่ไหมเราก็ไปติดต่อกับเกรซินี่อย่างนี้ ไปติดต่อกับ RNF รู้สึกว่าที่ชัดเจนสุดคงจะเป็น LCR นะครับ แต่ LCR ทุกทีมก็ติดสัญญาหมดแล้วฮะอย่าง LCR ก็ติดสัญญากับ Honda อยู่ในปีหน้าจะเป็นปีสุดท้ายไง มันก็เลยทำให้แผนมันกลับตาลปัตรนะจะทำไงดีแล้วก็ไปขอว่า มีสัก3คนได้ไหม1ทีมอ่ะให้มันเหมือนกับในยุคนึง เมื่อช่วงสัก10กว่าปีก่อนนะครับจะมีบางค่ายบางทีมที่สามารถที่จะมีนักแข่งเนี่ย3คนได้ แต่บริบทของช่วงนั้นกับช่วงนี้มันต่างกันไง ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยเขาอนุญาตให้มีได้เพราะว่านักแข่งมันไม่เยอะนะครับนักแข่ง10กว่าคนเองนะฮะทุกวันนี้มันนักแข่ง22คนนักแข่งมันอาจจะเยอะกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเลยทำให้ผู้จัดเขาก็ไม่เอานะฮะเซโนเหมือนกัน เลยทำให้ จะต้องมาตัดสินใจนี่แหละครับซึ่ง ทางนายใหญ่นะครับพีทไบเลอร์ก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ก็เรียกว่ายากหนักใจพอสมควรนะครับที่มันออกมาในแบบนี้ เขาก็กล่าวชื่นชมนะฮะกล่าวชื่นชม Pol Espargaro ว่าเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของ KTM ครับก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเขา ไม่ได้ต้องการที่จะให้มันมาเป็นไปในแบบนี้ถ้าเขาทำได้ในส่วนตัวผมเลยมองว่าใจร้ายไหมผมว่าไม่ได้ใจร้ายครับเขาทำดีที่สุดแล้วเพื่อที่จะให้มันตรงนี้แล้ว ปีหน้าเนี่ยนะครับ Pol Espargaro เนี่ยจะไปรับหน้าที่ก็คือเป็นทีมงาน test rider นะครับก็คือ เนี่ยครับผนึกกำลังประสานกำลังกันกับเปโดรซากับ test rider ที่มีอยู่ แล้วก็รับหน้าที่ลง wild card เนี่ยถ้าได้ก็คือ6สนามนี่มันไม่ใช่น้อยนะฮะ6สนามเพื่อนๆครับ มันเกือบ1 ใน 3เลยนะฮะของการแข่งขัน แล้วทีนี้ก็ถือเป็นรับบทเป็นนักขับสำรองอีกนักขับสำรองก็คืออะไรก็คือถ้า 4 คนนะครับนักแข่งตัวจริงเนี่ยบาดเจ็บไปหรือว่าขัดข้องไม่สามารถลงแข่งขันได้นะฮะ ก็สามารถที่จะไปลงแข่งขันแทนได้ไม่จำกัด เห็นไหมฮะ ถือว่าดีไหมถือว่าแฟร์ไหมแล้วอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ เขาจะลงไป ทำหน้าที่ในการเป็นโค้ชของนักแข่ง ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่า KTM เนี่ยเขาจะมีเด็กๆเยาวชนอยู่เยอะมากฮะคือปั้นเยาวชนรุ่นเล็กๆเนี่ยขึ้นมา ดังนั้นนะครับการที่ได้นักแข่งประสบการณ์สูงเช่นเขานะครับ Pol Espargaro เนี่ยไปเป็นผู้ฝึกหัดผู้ฝึกสอนไปเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือผมก็มองว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชั้นดีของเขานะมองอีกอย่างหนึ่งนะฮะว่าบางทีในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเดินสายนั้นนะครับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป อันนี้พยายามมองในแง่ดีก่อนเห็นไหมครับว่างานของเขาก็ยังคงล้นมืออยู่เขาไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หนีไปไหนฮะแม้ว่าจะสูญเสีย อันดับนะไม่ใช่สูญเสียตำแหน่งตัวจริงไป เขาก็กล่าวนะครับออกมากล่าวว่าก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ส่งกำลังใจส่งฝากเมสเสจฝากอะไรไปหานะครับให้กำลังใจกันไป กับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เขาก็ยืนยันนะฮะว่า เป็นการ ตกลงกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับเขาเองก็ยังคงจะต้องมีหน้าที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับอะไรบ้างในปีหน้านั่นแหละนะครับว่าไม่ได้หนีหายไปไหนแค่เปลี่ยนฉากเปลี่ยนตอนไป กับวัย 32 ปีถือว่าเยอะไหมมันก็ผมว่าเริ่มเยอะนะครับเริ่มเยอะแล้วล่ะคือถ้า 30 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มเยอะแล้วก็จะค่อยๆถอยลงไป ก็คือ ตามจริงเนี่ยลงสนามแข่งขันได้เนี่ย 3-4 ปีมันแข่งขันได้สบายแหละแต่ถามว่า ก็คือเริ่มเยอะในแนวนั้นประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ ถ้าจะมองมุมที่น่าเห็นใจก็คงจะเป็นมุมเดียวละฮะมุมที่ เขาเนี่ย บาดเจ็บนะครับเจ็บหนักแล้วพักยาว ก็คือปีนี้มันมีนักแข่งนะครับที่เจ็บหนักล้มอะไรออกไปเนี่ยต้องกระดูกกระเดี่ยวหักต้องผ่าตัดต้องอะไรเป็น10 คนถ้าใครอยากทราบรายละเอียดนะครับว่าใครบ้างตรงไหนยังไงบ้างเนี่ย ก็มีโพสต์นะครับที่ผมเป็นในเว็บไซต์ของผมนั่นแหละใน Facebook เลื่อนหาดูในหน้าชุมชนตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าอยากจะไปอ่านนะเนื้อหาค่อนข้างที่จะยาวละเอียดนะครับ แต่ถ้าถามว่าใครเจ็บหนักสุดเหรอฮะมันล้มหนักเจ็บหนักเยอะก็จริงเนี่ยก็คงต้องเป็นคนนี้ครับ ก็คือโพลเนี่ยพักไปทั้งหมด8สนามนะฮะตั้งแต่สนามแรกเลยครับบาดเจ็บในรอบ FP2 ใช่ไหมในตอนนั้นก็คือล้มหายซ้ายแบบว่า รถพุ่งเข้าไปคือคนอื่นเขากระดูกกระเดี่ยวหักเนี่ยมันก็หักมันก็มีเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับแต่ของเขา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ 3-4 จุดในร่างกายเขาที่กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยหัก โอ้โหนะครับเรียกว่าทั้งหน้าตาทั้งหลังทั้งมือทั้งซี่โครงอะไรต่างๆอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลยเห็นไหมว่าผมก็เลยมองว่านี่นะครับคือเรียกว่ารุนแรงสุดๆเลยสำหรับเขา มัน การที่นักแข่งสักคนหนึ่งนะฮะจะหายไปจากเกมแข่งขันถึงตั้ง8สนามเนี่ย แล้ว นะครับคือล้มแบบหวาดเสียวมากล้มแล้วทีนี้ตัวเองเนี่ยไหลไปอยู่กับกำแพงนะไปพิงกำแพงอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วรถเนี่ยมันตามมาอัดก๊อปปี้เข้าอีกทีนึง โอ้โหอันนี้หวาดเสียวมากครับที่ปอร์ติเมาในโปรตุเกสเพียงแค่สนามแรก คือเรายังไม่รู้เลยนะฮะว่าเขา จะเป็นยังไงหมายความว่าเขา เคยอยู่ในที่นี่สร้างชื่อให้กับ KTM ในปี 2020 ก่อนที่จะไปหาประสบการณ์กับ Repsol Honda นะฮะในปี 2021-22 เนี่ยแล้วก็กลับมาใน KTM อีกทีหนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้กลับมาในทีมโรงงานเหมือนเดิมแต่รถแข่งก็ยังคงเป็น RC16 รถแข่งที่เขาคุ้นเคยดีเขาก็มีส่วนในการ พัฒนาในการอะไรร่วมกันกับ KTM เป็นส่วนสำคัญเลยนะเป็นถือว่าเป็นนักแข่ง ผู้บุกเบิกเลยนะฮะในตอนนั้นน่ะแต่เขาก็เลือกที่จะไป Honda ไงแล้วก็กลับมาเนี่ย หลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับว่า2ปีไปอยู่ Honda มันเป็นช่วงขาลงนะฮะก็คือรถ Honda ทุกคนก็ได้เห็นใช่ไหมเขาไปเขาก็ถ้าพูดตามตรงก็คือไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ทีนี้ก็กลับมาเนี่ย หลายคนก็บอกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหายไป2ปีเนี่ย RC16 มันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนกับตอนที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ หลายๆคนก็คิดว่าเขาน่าจะพอที่จะมีลุ้นอยู่ไหม แต่นะครับมันก็ยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือเลยนะฮะก็คือไปล้มตั้งแต่รอบการฝึกซ้อมเองยังไม่ได้ลงแข่งขันสักรอบเลยเนี่ยก็เจ็บ แล้ว เอาจริงๆเถอะฮะนักแข่งคนไหนก็แล้วแต่ถ้าล้มหนักขนาดนั้นแล้วกลับมาแล้วเราจะให้ผลงานมันดี ในทันทีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันยากนะ บางคนถึงขนาดว่ากลัวไปเลยฮะถึงขนาดเสียความมั่นใจถึงขนาดว่าหลงเหลี่ยมหลงลายกันไปเลยนะครับก็คือ มันไม่ใช่จะมาฟื้นตัวกันง่ายๆมันไม่ได้ฟื้นแค่ร่างกายอย่างเดียวเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอะไรต่างๆที่มัน โอ้นะฮะก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะต้องเหมือนมันนับหนึ่งใหม่ คือเพิ่งกลับมาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในรถแข่งที่ตัวเองคุ้นเคยมาตลอดอยู่แล้วแล้วอยู่ๆล้มไปแล้วก็พักไปโอเคอันนั้นยังพอเข้าใจได้ไงอันนี้ คุณย้ายมาขับรถที่ คุณเป็นรถค่ายใหม่ของคุณดีกว่าใช่ไหมฮะไม่ใช่คุณไม่ได้มาขับ Honda เหมือนเดิมไง คุณออกจาก Honda แล้วคุณมาขับ KTM แล้วคุณก็ไปล้ม นั่นน่ะเห็นไหมก็เลยนี่แหละน่าเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจที่สุดละกับตรงนี้แล้วก็นะครับกลับมาทุกคนก็ได้เห็นนะครับว่าอาจจะยังไม่ 100% หรอกนะครับเรื่องร่างกายเราอาจจะมองว่าโอเคนะครับน่าจะพอไปได้ละแต่เรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของสมาธิเรื่องของอะไรต่างๆมันก็น่าจะไม่ได้อยู่ในระดับเดิมก็ต้องค่อยๆปรับแต่นะครับก็ ไม่ได้ไปต่อในฐานะของนักแข่ง full time นักแข่งตัวจริงในปีหน้านะฮะนี่ก็คือ เรื่องราวของ Pol Espargaro นะครับเพื่อที่จะนะฮะได้ เปิดโอกาสให้ KTM หนึ่งความหวังอีกหนึ่งคนนะครับดาวรุ่งวัยแค่ 19 ปีเปโดรคอสตาเนี่ยนะครับได้ขึ้นมาอ้าวใครที่อยากทราบเรื่องราวนะครับของอคอสตาผมได้เขียนบทความในเว็บไซต์ผมก็จะโพสต์ในหน้าชุมชนนะครับตรงนี้ลิงก์กดเข้าไปอ่านเลยนะครับ สำหรับพ่อยกแม่ยกของเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้นะครับรวมทั้งใน Facebook ตามจริงอยากให้เพื่อนๆได้ติดตามผมในแพลตฟอร์มทั้ง2ช่องทางเลยจะดีกว่าไหมฮะคือบางอย่างเนี่ยก็คือจะมารอให้ผมสรุปคือผมไม่สามารถที่จะทำคลิปวันหนึ่ง5คลิป10คลิปได้ไงทุกคนต้องเข้าใจผมในตรงนี้นะครับแต่ผมสามารถที่จะ โพสต์5โพสต์10โพสต์ได้ใน Facebook ดังนั้นมันจะเร็วกว่าไง บางท่านก็จะรอมาถามผมว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปนี้แล้วก็ถามคำถามเดิมๆซ้ำๆอยู่ทั้งที่ผมเองก็โพสต์ไว้ในหน้าชุมชนให้อ่านแล้วทั้งที่โพสต์ไว้ใน Facebook ให้อ่านแล้ว นะครับอันนี้พูดถึงในฐานะของคนที่เขียนที่อะไรมากับมือแล้วบางทีมันก็รู้สึกยังไงไม่รู้นะฮะแบบ มาถามในเรื่องที่เขียนอยู่แล้วอย่างเงี้ยไม่ยอมจิ้มเข้าไปอ่านกันเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับขออนุญาตบ่นสักนิดนึงก็คือผมพยายามจะเปลี่ยน mindset ของคนไทยบางกลุ่มที่ติดตามผมเนี่ยว่าให้อ่านหนังสือกัน ให้มันเกิน2บรรทัดหน่อยเพราะว่า นี่คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ว่าอาจจะมีคนที่เราแบบมองว่าเฮ้ยทำไมเรามองแต่รูปภาพแล้วก็ถามอย่างเงี้ย เห็นแต่หัวข้อแล้วก็ถามทั้งที่ บรรทัดต่อมาก็บอกอยู่ว่ามันคืออะไรขึ้นก็ทำไมไม่อ่านกันหรือว่าทำไมไม่จิ้มนิ้วเสียเวลาแค่1วินาทีจิ้มเข้าไปเพื่อแล้วก็ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะครับก็อยากทราบข้อมูลอยากอะไรแล้วก็อยากจะคุยกันหรืออยากจะดูให้มันเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็นะครับสนับสนุนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปอ่านในบทความในเพจในอะไรกันด้วยเนาะถือว่าเป็นการติดตามเป็นการสนับสนุนผมในทุกช่องทางนะฮะรักกันจริงก็ต้องติดตามกันให้มันหมดนะครับทุกคนโอเคนะครับลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยครับในวันที่ฝนเข้ามาในแบบนี้สวัสดีทุกคนครับ